สวัสดีครับ มื้อนี้บ่าวเลดกะตามน้องอุ๋งอิ๋ง เพชรบ้านแพง แสดงหน้าเวทีนะครับ สามมื้อ สามสไตล์แล้วนะครับเนาะ การแต่งตัวสามลุคนี่สวยทุกลุคเลยครับเนาะ ผมว่ามื้อนี้น้องสวยคักครับ ยังไงก็เอฟซีส่งกำลังใจให้เด้ออีหล่า ในการที่ไปเข้าห้องอัดมื้อที่สอง ก็ให้ผลงานออกมาเพอร์เฟกต์ที่สุดนั่นล่ะ ว่าเห็นคลิปน้องเข้าห้องอัด ไห้สองสามเทื่อก็แต่เหลือโตนนะครับเนาะ เพราะว่าน้องกดดันนะครับ กดดัน ย้านผลงานออกมาบ่ดี ผมว่าพอน้องมาอยู่แบบนี้ ผมว่าน้องเป็นธรรมชาติ น้องบ่ได้กดดันเนี่ย ผมว่าเสียงน้องดีนี่ครับ เสียงมีพลัง เพราะว่าน้องได้อยู่แบบสบายๆ บ่ได้กดดันนะ ผมว่าเป็นธรรมชาติ โอ้ ลุคนี้สวยนะครับ เพราะว่าน้องเปิดหน้าผากนะครับ มันเฮ็ดให้เห็นออร่านะ เป็นประกายเด่นชัดนะผมว่า เอฟซีทุกคนรวมถึงบ่าวเลดก็เป็นกำลังใจเด้ออีหล่าเอ้ย ให้เข้าห้องอัดแบบลุล่วงไปด้วยดี ให้ผลงานออกมาดีที่สุดนั่นล่ะ เอฟซีทุกคนครับ บ่าวเลดขอประกาศเด้อ เพราะว่าบ้านหมู่ผมนี่สิจ้างสาวน้อยล่ะครับ เพราะว่าสิมาฉลองโบสถ์นะพี่น้อง เดี๋ยวนี้รอคิวสาวน้อยอยู่ครับ ว่าเพิ่นว่างเมื่อใด ในเดือนธันวา หรือมกรานี่แหละครับ มกราปี 67 หรือเดือนธันวา เพราะว่าเดี๋ยวนี้เอาตารางคิวไปให้พระอาจารย์อยู่วัดเพิ่นเบิ่งอยู่ครับ เพราะว่างานเพิ่นอยากจัดมื้อใด ถ้าได้มื้อนี่บ่าวเลดสิบอกเอฟซีเด้อครับเด้อ เอฟซีสาวน้อย มาเบิ่งสาวน้อย มาร่วมกันทำบุญนะครับ ชาวบ้านบ้านหมู่ผมเนี่ยรวมเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าเอาสาวน้อยครับ ถ้าได้มื้อ บ่าวเลดสิบอกเด้อครับเด้อ มาเบิ่งสาวน้อยนำกัน มาร่วมทำบุญ ฉลองโบสถ์ครับ อยู่อำเภอเมืองเลยครับ บ้านก็ห่างจากตัวจังหวัดร้อยเอ็ดแค่ 5 กิโลแหละครับพี่น้อง เอฟซีสาวน้อยครับ มาเบิ่งสาวน้อยได้ครับเด้อ ใกล้ได้มื้อเดี๋ยวผมสิบอกเอฟซีทุกคนนะครับ สวยนะครับ ยังไงเอฟซีก็เป็นกำลังใจให้เด้อ อีหล่าให้เข้าห้องอัดแบบ ผ่านไปด้วยดี สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนร่ำๆ รวยๆ เด้อครับเด้อ ร่ำๆ รวยๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ติดตามช่องบ่าวเลดแหน่เด้อครับพี่น้อง